รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท UCI Media จำกัด เสนอ รายการ Varietyshare สนับสนุนโดย UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล Advanced Lifting Complex Serum เซรั่มบำรุงผิวลดเลือนริ้วรอย โดยราฟรองเซ่
ชาดิดาดา โอ้โอ้ ชาดิดาดา ชาดิดาดาโอ้โอ้ ไม่ว่าฝนจะตก หรือรถจะติดไม่เป็นไรไม่เป็นไรโว้ ไม่ว่าจะเหงาจะเบื่อ จะเหลือจะอดไม่เป็นไรไม่เป็นไรโว้ อยากให้คุณยิ้มได้ ความทุกข์ละลายหายไปละละลายเปิดทีวีเปิดใจของคุณ จะพบความสุขที่แท้จริง สนุกทุกเวลา วาไรตี้แชร์
โอ้โห สุดยอด ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยในรายการ Variety Share
วาไรตี้แชร์นะครับ
รายการที่จะแชร์ความสุขให้กับคุณผู้ชมในยามค่ำคืนอย่างนี้ค่ะ
กับเราสองคนนะครับผมอรุณภาวิไลครับ
ค่ะ กุ้งปนัดดารักษาแก้วค่ะ
เราสองคนนะครับจะนำเสนอนะครับสิ่งที่เป็นอัปเดตข่าวสารความบันเทิงต่างๆนะครับในค่ำคืนแบบนี้เลยนะครับและโดยเฉพาะกับวงที่มีน้องใหม่ไฟแรง
ค่ะ
หรือว่าผู้ที่เก่งกาจขึ้นมาบนเวทีททบ
ค่ะ
5 แห่งนี้นะครับ
ค่ะ และเมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงเพราะๆนะคะ
ครับ
ก็ขอเชิญน้องเลยค่ะ
ฮะ
ค่ะ น้องวงโฟทาโร่ค่ะ
โฟทาโร่
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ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 
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ น่ารักตรงเมื่อกี้เนี่ยค่ะ มีเพลงวาไรตี้แชร์แต่งมาสำหรับเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ชื่อปิงปองครับ
ค่ะ
เป็นฝาแฝดใช่ไหมครับเนี่ย
เป็นฝาแฝดกันครับ
ปิงปองอันนี้เป็นอะไรครับ
ชื่อปังปอนครับ
อ๋อปิงปองปังปอนน่ารักจังเลยมีรูป
ค่ะคุณครูชื่ออะไรคะ
ชื่อครูกีตาร์ครับผม
ครูกีตาร์นะคะส่วนน้อง
ใช่ใช่
ชื่อพัตเตอร์ครับ
ชื่อพัตเตอร์
พัตเตอร์
ค่ะ น้องพัตเตอร์ทำไมถึงมารวมกับเพื่อนๆได้คะเขาฝาแฝดกันเนี่ย
อ๋อก็เรียนกับคุณครูต้าเนี่ยแหละครับ
อ๋อไม่ได้เป็นแฝดกับเขานะคะ
ผมไม่ได้เป็นครับ
ทำไม
ครูต้าครูต้าตกลงครูกีตาร์นะฮะ
ครู
ครู
ครูต้า
กีตาร์
ต้าครับ
มันยาบำรุงอะไรสักอย่าง
ค่ะ
เอาเป็นว่าเนี่ยเป็นโรงเรียนใช่ไหมครับหรือเป็นที่ไหนครับเอาโฆษณาได้ครับ
ค่ะ
ผมเปิดสอนดนตรีครับเปิดสอนดนตรีครับชื่อบ้านกีตาร์ครับ
ค่ะ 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 ใช่ไหมกีตาร์อยู่แถวไหนคะ
ใช่ เพิ่งย้ายไปต่างจังหวัดเลยแต่ก่อนก็อยู่ในกรุงเทพอะครับ
อืม ค่ะ
อ๋อโฆษณาที่ต่างจังหวัดก็ได้นะฮะก็เผื่อ
ใน ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดครับเพิ่งเปิดเลยครับผม
นี่ถ้าใครที่อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะสามารถติดต่อคุณครูกีตาร์ได้นะคะ
ครับ ชื่อบ้านกีตาร์ครับ ได้ครับยินดีครับผม
ค่ะ
สอนนักเรียนให้ประสานเสียงเหรอครับ
ร้องเพลงด้วยใช่ครับ
อันนี้คือเขาไม่ได้เล่นเครื่องดนตรีนะฮะเห็นเขาร้องประสานเสียงกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
รู้จักใช้เสียงนะ
ค่ะ
ครับครับผม
ต้องถามว่าทำไมน้องทั้งคู่ถึงเลือกที่จะเป็นคนร้องประสานคะไม่เลือกเป็นคนร้องนำ
เป็นการฝึกพัฒนาตัวเองครับ
ค่ะ
เพื่อให้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
ในการร้องประสานให้คนอื่น
อืมค่ะแล้ว
ขอชัดๆสักท่อนได้ไหมขอชัดๆสักท่อนนะ
ขอ ค่ะ
คู่สองคนเลยเดียวๆเสียงเลย
สนุกทุกเวลา วาไรตี้แชร์
ทางนู้นมันประสานไม่ได้เลย <laughs> แล้วได้ข่าวว่าจริงๆแล้วมีไปร้องไปประกวดไปอะไรยังไงมามั่งไหมคะ
เพิ่งเข้าประกวดที่
ค่ะ
GMM Grammy ครับ
ค่ะ
อยู่
อืม
ครับผมอยู่โปรเจกต์ Artist Training Project ครับ
ค่ะตอนนี้คืออยู่ในขั้นที่เรากำลังจะได้เข้าไปเรียนใช่ไหมคะ
ก็ได้เข้าไปเรียนบ้างครับแล้วก็
ค่ะ
เขาเห็นเขาบอกว่าปลายปีนี้จะมี
ค่ะ
ซิงเกิลเป็นของตัวเองครับ
อืมค่ะ
หมายถึงก็อาจารย์จะเป็นคนทำให้หรือว่าทางแกรมมี่ทำให้
อ๋อก็ทางแกรมมี่ช่วยครับแล้วก็อาจารย์ช่วยแต่งอะไร
อาจารย์อยู่แกรมมี่ด้วยเหรอครับ
ก็เคยก็จะมีผลงานเบื้องหลังด้วยครับเคยร่วมงานกับแกรมมี่ด้วยครับ
อืม ค่ะ
โอ้โหอาจารย์ยังไงฮะกีตาร์คลาสสิกนี่คืออาจารย์ไปร่ำเรียนอะไรมาจากที่ไหน
ก็
คืออาจารย์ขึ้นนี่ก็เพราะแล้วอะ
<laughs> คือผมเรียนจบกีตาร์คลาสสิกมาโดยตรงครับ
ว่าแล้ว
ครับแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับการสอนกีตาร์จากสยามกลการมาก่อน แล้วก็ไปทำงานเบื้องหลังกับค่ายเพลงต่างๆครับ
อืม ค่ะ
โชว์สักชุดได้ไหมฮะที่เป็นกีตาร์คลาสสิกเดียวๆเลยอาจารย์
ครับผม โอเค
ครับ
อ่าเลือกเพลงนี้แล้วกัน
เอาเพลงต่างประเทศก็ได้นะฮะอะไร
เพลงง่ายๆ <laughs>
โหดูหน้าพี่ตุ๋ยเคลิบเคลิ้ม
ผมชอบ
ชอบไหมคะ
เล่นร้านไหนครับ ผมอยากดื่มเบียร์ละ
ค่ะ
เอ๊ะเห็นอาจารย์เล่นแล้วทำไมอยากดื่มเบียร์ไม่ทราบ
แล้วอย่างนี้เราสามารถจะเข้าไปฟังได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
มีผลงานส่วนตัวครับมีผลก็มีทาง
ค่ะ ค่ะ
YouTube ด้วยครับเคย
ค่ะ
มีซิงเกิล ชื่อวง In Depth ทำกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ต้อง search เข้าไปชื่อ
ชื่อเพลงกอด
เพลงกอดนะคะ
กอดวง
กอดวง In Depth
In Depth ครับ
INGEPT ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้เลยค่ะ
ครับ ครับ
น้องพัตเตอร์บ้างดีกว่าคุณกุ้ง
ค่ะ น้องพัตเตอร์ทำอะไรยังไงบ้างคะ
กำลังแต่งเพลงแล้วก็กำลังจะส่งเข้าค่ายอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะส่งค่ายเร็วๆนี้แหละครับ
ค่ะ
เนื้อร้องด้วยเหรอครับ
ก็เนื้อก็ให้อาจารย์ครูต้าเนี่ยครับช่วยแต่งให้ครับ
ค่ะ
อาจารย์คูต้าก็เอาชีวิตของแกมาเขียนใช่ไหม
<laughs>
หรือยังไงครับอาจารย์
ก็มีทั้งเรื่องของตัวเองด้วยเรื่องคนอื่นด้วยครับบางทีเราเอาหยิบจากละครก็ได้เรื่องใกล้ตัวก็ได้อย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
เอามาเป็นเรื่องราวอะไรเงี้ยครับ
อาจารย์เอาแบบมันๆให้ผมติดใจเดี๋ยว
และ ค่ะ
เอาแบบมันๆเลยอะ
เอาแบบมันๆ
ใช่ที่เป็นแบบว่า ต้องฟังที่เม็กซิโกอย่างเดียวหรืออะไรเงี้ย
ว้าวโห
ผมรู้แล้ว sound effect sound check ในโรงหนังเนี่ยอาจารย์เป็นคนเล่นนี่เอง ไอ้ที่เขายิงป๊อปคอร์นยิงปึ๊บปั๊บ
<laughs>
อ๋อ
ปึ๊บปั๊บ
ค่ะฟังอย่างนี้เป็นเบื้องต้นค่ะแต่เดี๋ยวจะให้โชว์เต็มเพลงให้เราสักเพลงหนึ่งนะคะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเราให้เวทีนี้กับน้องๆเลยค่ะ
ได้ครับ
เอาเลยครับน้องเดือนน้องดาว
ค่ะเชิญ
ขอบคุณ
เอาเลยลูก
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
กี่ครั้ง ที่ฉันตั้งใจจะบอกจะพูดไปเธอไม่เคยรู้ความจริงใช่ไหมไม่รู้สึกกับรักที่ฉันมี ก็รู้ว่าฉันคือคนโชคดีแค่ไหน ที่มีเธออยู่ ข้างกายทุกวันเธออาจจะทำให้เธอนั้นไม่แน่ใจ ในวันนี้ฉันพร้อมจะทำให้รักเรามีความหมายจากนี้ไปหมดทั้งหัวใจ จะขอทำเพื่อเธอ
อยากจะกอดเธอและใช้ทุกลมหายใจที่ฉันมีไม่ว่าจะไกลหรือนานนับปีคนคนนี้จะไม่ทิ้งไป แค่เธอหลับตา และใช้ใจฟังคำว่ารักของฉันจากเสียงของหัวใจ ต่อจากนี้จนวันตาย จะไม่มีใครแทนที่เธอ บ่อยครั้ง น้ำตานั้นกลายเป็นคำตอบเพราะไม่เข้าใจอาจเป็นเพราะฉัน นั้นเอาแต่ใจ ทำผิดกับเธอเรื่อยมา อย่างน้อยวันนี้เข้าใจและฉันก็ได้รู้ว่า ทุกๆเวลา ข้างกายของฉันขาดเธอก็เหมือนคนไม่หายใจ ในวันนี้ฉันพร้อมจะทำให้รักเรามีความหมายจากนี้ไปหมดทั้งหัวใจจะขอ ทำเพื่อเธอ อยากจะกอดเธอและใช้ทุกลมหายใจที่ฉันมีไม่ว่าจะไกลหรือนานนับปีคนคนนี้จะไม่ทิ้งไป แค่เธอหลับตา และใช้ใจฟังคำว่ารักของฉันจากเสียงของหัวใจ ต่อจากนี้จนวันตายจะไม่มีใครแทนที่เธอไม่รู้วันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ให้เชื่อใจใจได้หวั่นไหว ฉันขอใช้อ้อมกอดนี้แทนคำว่ารักเธอ อยากจะกอดเธอ และใช้ทุกลมหายใจที่ฉันมีไม่ว่าจะไกลหรือนานนับปีคนคนนี้จะไม่ทิ้งไป อยากบอกให้เธอรู้ว่ารักเธอ เธอคนเดียวเท่านั้น ไม่เคยจะคิดมีใคร ต่อจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไร คนสุดท้ายของฉันนั้นคือ เธอ คือเธอ